ลองจินตนาการดูว่า คุณกำลังอยู่ในโลกที่มืดมิด ซึ่งคุณไม่สามารถมองเห็นความสวยงามรอบตัวคุณได้ ลองจินตนาการดูว่า คุณกำลังอยู่ในโลก ซึ่งคุณไม่เคยเห็นใบหน้าของลูกเลย ลองจินตนาการดูว่า คุณกำลังอยู่ในโลกที่ได้ยินเพียงแต่เสียงของความร่าเริงยินดีเท่านั้น กว่า 20 ปีมาแล้ว ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยา ได้ยืนหยัดให้การศึกษาแก่คนพิการทางการมองเห็น เพื่อช่วยให้พวกเขาได้รับการยอมรับในสังคม วันที่ 13 ตุลาคมนี้ เป็นวันสายตาโลก ท่านจะช่วยให้เด็กๆตาบอดเหล่านี้ มีอนาคตที่ดีขึ้นได้อย่างไร ในวันอาทิตย์ที่ 9 ตุลาคมที่จะถึงนี้ เวลาบ่าย 4 โมง ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัล ถนนชายทะเลพัทยากลาง นักเรียนจากโรงเรียนสอนคนตาบอด ขอเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมฉลองวันสายตาโลก 2011 ในวันนั้นเชิญท่านร่วมเป็นพยาน จับรางวัลสัมมนาคุณ งานวันคุณพ่อเรในปีนี้ให้กับผู้โชคดี ท่านอาจจะเป็นผู้โชคดี ได้รับรางวัลรถยนต์ มอเตอร์ไซค์ ทองคำ iPad และรางวัลอื่นอีกมากมาย มูลค่า 1,200,000 บาท วันสายตาโลก 2011 เชิญร่วมกันตระหนักรู้และให้ความหวังแก่คนพิการทางการมองเห็น